สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม แม่พันธุ์ตัวที่สองนะครับ แม่นี้นะครับจะเป็นชั้นหลานนะครับ จะเป็นชั้นหลานเพชรแดงนะครับ บวก ยอดประดู่เท้าไฟนะครับ ของพี่บอยเจษฎานะครับ สายพี่บอยเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในไก่แข้งหน้านะครับ ปากไวตีนถึงนะครับ ของพี่บอยนะครับ ชุดนี้ผมแบ่งเป็นแม่สาวนะครับ มาจากชุดลูกฟาร์มนะครับ ในกลุ่มไลน์ของพี่บอยนะครับ มาจากร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบสายพี่บอยนะครับ ลูกเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเยียขาวนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นชั้นหลานเพชรแดงนะครับ บวก ยอดประดู่เท้าไฟนะครับ ของพี่บอยเจษฎานะครับ นี่ครับผม ก็เพิ่งได้ ลูกชุดแรกนะครับ เพราะผมแบ่งไก่สาวมานะครับ นี่ครับ ออก ไหวขาวๆนะครับ ออกแม่ ขาวๆนะครับ แดงขาวๆนะครับ ครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมา พาชมแม่พันธุ์ทุกตัวนะครับ ที่ผมมีนะครับ แม่ไหนเป็นฉลามฉลายเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับว่าเป็นสายไหนนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ